อ้ายมีความคิดเห็นจั่งใดกับ เขาเจ้าว่ามันงัวเรากินแต่หญ้าแต่เฟืองก็ได้บ่จำเป็นต้องกินหัวอาหาร อ้ายมีความคิดเห็นจั่งใด
จุดมุ่งหมาย อยู่ที่จุดมุ่งหมาย เออแม่นอยู่ที่จุดมุ่งหมายในการเลี้ยงงัว เราสิเลี้ยง แบบธรรมชาติหรือสิเลี้ยงแบบผสม สมัยใหม่เท่านั้นล่ะ คันเลี้ยงแบบธรรมชาติคือปล่อยกินตามยถากรรมได้กินก็กินบ่ได้กินแล้วก็แล้ว บ่มีหญ้าก็กินเฟืองบ่มีเฟืองกินหญ้า แต่สำหรับสมัยใหม่มันมีความจำเป็นว่า เราก็เลี้ยงเราก็อยากให้งัวอ้วนเนาะ เลี้ยงแล้วงัวจ่อยมันก็บ่เป็นตาเบิ่งหั้นนะ อาหารก็เป็นส่วนสำคัญอยู่สำหรับงัวจ่อย เราก็ให้กินเพื่อที่จะให้มันอ้วนขึ้นเหลื่อมขึ้น ให้มันงามขึ้นในตาเจ้าของ และอีกอย่างถ้ากินให้งัว มันอ้วนน่ะมันก็สุขภาพดี แต่ก็บ่ได้ว่าสิอ้วนคักพอให้มันเหลื่อมๆ ก็ยังดีกว่าปล่อยเป็นโครงกระดูก กินหญ้าอ้วนบ่อ้วนอ้วนอยู่
อืม
แต่อาหารเราก็ให้กรณีแม่ลูกอ่อนจั่งซี้
เสริม
เสริม งัวออกลูกใหม่แล้วก็แม่ลูกอ่อน แล้วก็งัวที่ เราไปซื้องัวจ่อยเนาะงัวโครงมาขุนเอาเนื้อเอาหยังจั่งซี้นะ มันก็มีความจำเป็นใน เป้าหมายการเลี้ยงของเราว่าสิเอาไปแนวทางแนวใดหั้นล่ะนั่น
บางคนเพิ่นก็ ซื้อมาขายไปเนาะก็
แม่นก็
ก็บ่ต้องบำรุงหยังหลายก็ได้
แบบบ่ต้องบำรุงหยังมากมายบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแหละแต่ว่าซื้อมาขายไป
อืม แต่ว่าจุดประสงค์ของฟาร์มเรานี่คือ
การเลี้ยง
ขยายพันธุ์
เลี้ยงเพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิต
เลี้ยงเพื่อเอาผลผลิต เราต้องมีการบำรุงบำหยังมันนะ
อืม
ส่ำคนท้องหั้นนะ ท้องซื่อซื่อบัดกินแต่ป่น ลูกก็สิแข็งแรงติก็ยังซื้อนมซื้ออาหารซื้อขนมมากิน งัวท้องคือกันนั่นล่ะ ร่างกายมันก็ต้องการเสริมเพื่อจะให้ลูกงัวแข็งแรง อาหารเสริมนิดหน่อย
อืม
มีบ้าง บางเวลา มีทุนก็จั่งเฮ็ดบ่มีทุนก็บ่เฮ็ด
อืม ตามกำลัง
ตามกำลัง
ก็บ่ได้ว่าเลี้ยง เลี้ยงหญ้าเลี้ยงเฟืองซื่อซื่อบ่ดีก็ดีคือกันแต่ว่าคันเราอยากได้ผลผลิตหรือว่า
ดี
คือเราว่าแหละจุดมุ่งหมายของเราคือต้องการ ผลผลิต
ผลผลิต
ที่ชัดเจน
แม่น คือปีนี้เราก็ได้ผลผลิตมาสามตัวจั่งซี้
อืม
คันเลี้ยงจ่อยจ่อย ถ้างัวจ่อยหลายร่างกายบ่สมบูรณ์เราก็บ่ได้ผสม
อืม
อัตราการผสมมันก็ติดยาก แต่คันอ้วนมาส่ำหนึ่งก็บ่ได้อ้วนคัก งัวก็เป็นสัตว์ไวเราก็ได้ผสมเอาลูกไว
อืม อาหารเสริมที่อ้ายมีให้งัวกินมีหยังแหน่ซั้น
อาหารเสริม ก็สิมี มีรำ
มีรำก็โลแพงบ่ตอนนี้
ก็ หมื่นละร้อยเนาะหมื่นละร้อยภาษาอีสานหมื่นหนึ่งเท่ากับสองกิโล สองสิบสองกิโลหารร้อย สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกโลละแปดเก้าบาท
อืม งัวตัวหนึ่งให้กินหลายบ่ห้ำนี่ มื้อต่อมื้อหนึ่ง
บ่เฮาเฮาเฮาบ่ได้เน้นรำว่าให้มันกินเป็นอันนั้น ไอ้หยังเกาะ เฮาบ่ได้ให้กินมันเป็นแบบ หลักๆคือรำนี่เฮาสิอาศัยว่า
อืม
ล่อให้มันกินฟาง
อืม
เฮาสิเอารำมาโรยฟางล่อให้มันกินฟางเพื่อจะไป ไปไปหมัก ไปหมักแล้วก็อิหยังเกาะ ให้ร่างกายมันดูดซึมสารอาหารที่ในตัว มันต้องมีอาหารหยาบให้กระเพาะอาหารเขาอะนะ
อืม
แล้วเราก็สิอะแล้วก็สิมีอาหารเสริมคือเป็นอาหารข้นจั่งซี้ อาหารสำหรับแม่พันธุ์นี่นะครับใช่
อืม
ตอนนี้ก็สิให้มื้อละหนึ่งกิโลต่อโต
อืม
เฉพาะเฉพาะยามแล้งนี่ก็สิก็สิหลายแหน่สองกิโล <laughs> คันยามฝนเราก็มีหญ้าเราก็ลดลงมาเหลือกิโลหนึ่ง
อืม มีหยังอีกบัดนี้
อาหารเสริมก็สิมีกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลเป็นแกนร่อน
อืม คันเราไปซื้อที่เรียหลายๆมันก็ได้ราคาถูกลงเนาะ
แม่นตอนนี้คือบ่มีทันบ่ทันมีเวลาไป
อืม
เราบ่ทันมีเวลาไปไอ้หม้องขายส่งคือ โรงน้ำตาลเขา
อืม
เราก็เลยมาซื้อปีกซะก่อนแก้ขัดไป
คือจั่งเห็นอ้ายมีมันแห้งพร้อม
เออมีมันแห้งอยู่แต่หั้นบ่ทันได้กิน เพราะว่ามีหญ้าอยู่
อืมส่วนนั้นเอาไว้เสริม
เราก็บ่ได้เสริมตัวนั้นหลายเออตัวนั้นเก็บไว้ยามแล้งพู้นเทื่อหนึ่ง
มีหยังอีกบ่ ถุงสีฟ้าๆอิหยังห้ำคือกันบ่
ถุงสีฟ้าๆนี่สิเป็นอาหารสำหรับ
แม่
แม่พันธุ์ที่เราไปคัดเลือกมาเป็นงัวโครง เราสิให้กินเพื่อที่จะให้ร่างกายมันสมบูรณ์ขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นอาหารเม็ด ตัวนี้สิเป็นผง เพราะว่าอาหารแต่ละอย่าง เราก็สิใส่ในต่างกันในตัวของงัวเองมันนะ
อืม
หุ่นส่ำนี้ใส่จั่งซี้หุ่นจั่งซี้ส่ำจั่งซี้
อืม
แต่พอถือมันก็เป็นอาหารของ งัวตั้งท้องทั้งสองกระสอบนั่นแหละ
อืม อ้ายนี่เลี้ยงงัวจักโตก่อนในคอกนี่
ตอนนี้มีอยู่แปดกำลังสิออกอีกก็สิเป็นเก้า
อืม คันเฉลี่ย อั่น พวกซื้อพวกอาหารนี่ ตกเดือนเท่าใด อาหารเสริม
อาหารเสริมหน้าฝนเนาะ จากคันอ่าสมมุติเว้าหน้าแล้งหน้าแล้งสิตกอยู่ เจ็ดถึงแปดกระสอบ ถ้ามาคิดเป็นเงินก็สิตกอยู่ เอาตีตัวเลขกลมๆก็ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
อืม
ประมาณสองพันแปดบวกห้ามบวกอันนั้นแล้วก็สิตกอยู่สามพันห้าบาทโอ้ยสามพันห้าร้อยบาทต่อเดือน
โดยประมาณ
โดยประมาณ บ่ถือว่าแพง คันสิไปเปรียบเทียบกับซื้อกับซื้อหญ้า
อืม
ซื้อหญ้าซื้อหญ้าก็ ร้อยหนึ่งถ้ากินบ่อิ่มก็ต้องเก้าตัวนี่ต้องมีแล้วเกือบพันหนึ่ง กันพันหนึ่งเฮามาซื้ออาหารได้สามกระสอบ
อืม
และกินอาหารสามกระสอบงัวแต่ละตัวก็สิเหลื่อมขึ้นอ้วนขึ้น มันสิดูดีกว่าให้หญ้านำแล้งคันสมมุติว่าไปซื้อหญ้า
คันหน้าฝนเดะ
ขนาดฝนสิลดลงมาครึ่งหนึ่งเลย
เพราะว่าเรามีหญ้า
เขามีหญ้าจากแปดกระสอบก็สิเหลืออยู่สามกระสอบหรือสี่กระสอบโดยประมาณนี้แหละต่อเดือนค่าห้ามเฮาก็สิลดลงอีก
ทั้งค่าน้ำตาล ค่ารำ ค่าอาหาร รวมแล้วเรียบร้อย
อาตีเพื่อไว้ไป
อืม
สี่พัน
บ่ทันรวมยารักษาโรค
แม่นบ่รวมบ่รวมตัวนั้นอยู่ในอีกสเต็ปหนึ่งไปอีกยารักษาโรคคือนี่การกินมื้อนี้ก็ทำพามาเบิ่งเกลืองัวยามมื้อแลงหลังจากมื้อก่อนเฮาเกลือฟางมื้อนี้เกลือหญ้าเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมีเรื่องหยังมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังรอติดตามนะครับผมเป็นไพ่เป็นเรื่องภายในคอกงัวเฮานี่ล่ะกับการดูแลรักษางัวในเฮาในคอกของเฮาและการใส่ยูกใส่ยาครับผมคลิปหน้าจังมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนแซ่บๆน้ำงัวครับเกลืองัว
อืม
<laughs> สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม